สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านและเพื่อนๆของพิมพ์ กำลังเดินทางไปบ้านลุงนะคะ ไปวันนี้พิมพ์ไป5 โมง 5 โมง 5 นาที ค่ะ เดินทาง เพราะว่าไปช้า พอดี ลูกค้าหรือว่า ผู้มี อุปการะคุณ สั่งให้รำช่วงบ่ายๆค่ะ ก็เลย ต้องไปสายหน่อยค่ะ เช้าเราก็ได้โอกาสทำงานนะคะ ค่ะ ก็กำลังออกจากบ้าน ค่ะ คือรำขอพร คือเช้าหน่อย คนที่จ้างให้พิมพ์รำเขาก็ถามว่าเช้าอ่ะจะไปทันไหม เราก็ตอบเขาตรงๆนะว่าเมื่อวานนี้เราก็เหนื่อยเนาะกลับค่ำ ก็บอกคงเช้าคงไม่ไหวแหละ ขอเป็นช่วง สายๆถ้าสายๆเขามันก็เที่ยงเนาะค่อมหัวตะวันค่อมหัวแล้วลูกค้าเขาก็ไม่อยากให้เรารำ ค่ะ ก็เลยเอาเป็นบ่ายบ่ายพอดีพิมพ์ก็เลยออกบ้านประมาณ เนี่ยก็5 โมงกว่าแล้วค่ะ ไปถึงนู่นก็คงเที่ยงเที่ยงกว่าๆก็คงจะพักผ่อนให้จนถึงบ่ายบ่ายกว่าๆก็คงจะได้รำค่ะ วันนี้พิมพ์ก็รำ3เพลงค่ะรำ3เพลง รำไม่มีเครื่องเซ่นหรอกค่ะ วันนี้ก็คือลูกค้าไม่ให้เอาอะไรแค่พวงมาลัยแล้วก็ บายศรีขันหมากเบงเล็กๆค่ะคำหมากคำพู รำขอพรปีใหม่ค่ะ พิมพ์ก็ กราบขอบพระคุณนะคะที่ให้พิมพ์มีงานไม่ตกงาน นึกว่าจะได้ตกงานซะแล้ววันนี้ไม่ได้ไป มันก็ได้ไป ผมก็ขอขอบคุณมากค่ะ ถึงไม่ได้แบบแพงแบบ มากมาย แต่ว่า พิมพ์ก็ดีใจคือได้งาน ก็มีลูกค้าให้มาคนหนึ่งก็800อีกคนหนึ่ง500อีกคนหนึ่งก็500ก็เป็น1,800ค่ะ1,800พิมพ์ก็หักค่าน้ำมัน300ค่ากินค่าอยู่นู่นนี่นั่นก็ ซื้อผลไม้ให้ กินกับเพื่อนๆอะไรอย่างงี้เกิดมีอะไรกินกันก็คือหักไปคือทั้งค่าน้ำมันค่าอะไรก็500-600แล้วก็ซื้อพวกขันหมากเบงขมากคำพูก็จะเหลือเงินอยู่700-800อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ติดตัวมันก็ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย เราก็มี งานทำเนาะไม่เหงา ชีวิตเราก็อยู่กับงาน จริงๆพิมก็มีงานอยู่แล้วทำ เกี่ยวกับบัญชีอะไรเรื่อง รถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังค้างคาอยู่ก็กำลังผลักงานตัวนี้ออกไป ก็อยากจะ ที่พูดไว้ว่าอยากมีโอกาสได้ไลฟ์สดแล้วพิมพ์ก็อยากจะขายผ้า พิมพ์ก็ขอโอกาสด้วยก็คือ เราก็ไม่ใช่เด็กแล้วไม่ใช่วัยรุ่นที่จะมี กำลังวังชาหรือว่าต้องแข็งแรงไปเรื่อยๆเนาะเราก็ไม่รู้วันที่เราจะเจ็บไข้ได้ป่วยพิมก็อยากมีโอกาสได้หาเงินใช้อยู่ในบ้านหรือว่า อย่างไปรำก็มีโอกาสไปรำก็มันก็เราก็ไม่รู้ว่าจะยั่งยืนขนาดไหนหรือว่าร่างกายเราจะทนทานขนาดไหนกับการที่จะ ใช้ พละกำลังแขนขาเรานะคะเพราะว่ามันก็ต้องมีวันล่วงโรยไปเพราะว่าพิมพ์ก็อายุไม่ใช่น้อยแล้วนะคะก็จะเกษียณแล้วปี2ปีนี้จะเกษียณคือเกษียณอายุตามอายุไขนะคะแต่ถ้ากำลังวังชาพิมพ์ไปได้พิมพ์ก็จะสู้ค่ะสู้ไปเรื่อยๆ คนเราอะ เมื่อมีโอกาสนะคะ โอกาสตรงนี้ก็คือ เราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้พิมพ์ก็ไม่รู้หรอกว่าเราไปยังไงมายังไงถึงได้มาลำได้อะไรก็มีคน จะไปคอมเมนต์ตรงนั้นตรงนี้ว่าพิมพ์ลำยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์ก็ไม่เข้าใจว่าลำยากลำง่ายมันเป็นยังไงเพราะว่าตรงที่พิมพ์ลำเนี่ยมันเป็นใบสั่งมา คนที่เขาจ้างมาค่ะเขาให้พิมพ์ลำแบบนี้ คนที่ไม่จ้าง ก็พูดได้ค่ะ ว่าอยากให้ลำแบบคนนั้นคนนี้อยากให้ลำบ้านๆพื้นๆพิมพ์ก็ลำได้หมดนะคะแต่ถ้าพิมพ์ลำผู้ไทยอย่างนี้ลูกค้าที่สั่งพิมพ์มาเขาก็ไม่ได้อยากให้พิมพ์ลำแบบนั้นนานๆจะมีอย่างนี้ค่ะอย่างร่วมอย่างนี้หลายคนพิมพ์ก็ลำผู้ไทยได้อะไรก็ลำให้เขาลำตามเหมือนเห็นอยู่ใน ช่องต่างๆที่ลงไปนั่นแหละค่ะแต่ถ้า พิมพ์ลำเดี่ยวลำคนเดียวเงี้ยก็คือลูกค้าสั่งเราทำตามใบสั่งทำตามลูกค้าพิมพ์ไม่ได้ทำตามคนมาคอมเมนต์ ติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่นี่คือแจ้งให้ทราบเฉยๆนะคะไม่ได้ว่าเขาคือเขาก็คงไม่รู้ ค่ะเราก็แจ้งให้ทราบเฉยๆอยากให้บอกให้เขารู้เฉยๆว่าที่พิมพ์ไปลำยากลำท่ายาก ลำแล้วคนอื่นลำด้วยไม่ได้ คือคนที่จ้างเราหรือว่า FC ที่จ้างเราอ่ะเขาไม่ได้ให้คนอื่นลำด้วยก็มีนะคะ เราต้องฟังคนที่เขาจ้างเรา คือบอกไปหลายเทปแล้วก็คือ เราเอาตาม ใบสั่งมา ลูกค้าสั่งมาต้องการให้รำแบบนี้นะต้องการให้รำมโหรีนะต้องการให้รำอโรคยานะเพราะว่าฉันป่วยอยู่ตอนนี้บางคนก็รำอีสานใต้นะทาง บุรีรัมย์ทางสุรินทร์ค่ะบางคนก็รำทางเหนือบางคนก็รำทางอีสานพิมพ์ก็รำได้รำภาคกลางรำบูชาพญานาคนะรำบูชาเจ้าย่านาคีนาคานะอะไรเงี้ยค่ะ พิมพ์ก็ไม่ได้ซ้อมนะคะแค่อธิษฐานจิตว่า ถ้าบุญบารมีลูกพึงได้พึงมี อยากให้พิมพ์ลำให้อย่างสวยงามหรือออกมาชดช้อย ก็ขอให้ท่านมาสถิตที่กระหม่อมจอมขวัญ มาทำให้พิมพ์เป็นได้ดังที่อยากต้องการ อะไรประมาณนั้นนะคะมันก็ลำไปเอง การลำยากลำง่ายคือการลำของพิมพ์ไม่คนอื่นทำด้วยไม่ได้ พิมพ์ก็ไม่ได้เอาทำด้วย หรือว่าบางทีอย่าง เมื่อวานน่ะ คุณไทยบ้านน่ะ คุณไทยบ้านเด้ออะไรเงี้ยมาจ้างให้พิมพ์รำ มาจ้างให้พิมพ์รำ พิมพ์ก็ไม่ได้คิดตังค์นะแต่ว่าพี่เขาก็ให้มา300พิมพ์ก็รำให้3เพลง เราก็คุยกันแล้วพี่เขาบอกว่าเอารำพญานาครำอะไรไปนะเดี๋ยวผมจะฟ้อนตาม เอาตามที่พี่รำเถอะอะไรเงี้ยค่ะพิมพ์ก็ทำตามใบสั่งคือเขาอยากให้รำบูชาพญานาคเราก็รำให้ค่ะมันก็จะเป็นการไล่รำเฉพาะตนเอง คือเราไม่ได้ ไปทำแบบรำผู้ไทยตลอดเนี่ยบางคนคอมเมนต์บอก อยากให้รำเหมือนย่าอาชีนะรำแบบผู้ไทยอย่างนี้ค่ะบางคนก็บอกว่า อย่ารำเอาเพื่อนรำด้วยสิคนก็สอนเขาด้วยสิอะไรเงี้ย คือสอนไงอ่ะพิมพ์ก็สอนให้ได้อยู่นะผู้ไทยอ่ะแต่ให้มารำแบบพิมพ์ออกไล่รำออก เอ็กซ์ไซส์ท่าทางอ่ะมันไม่ได้อะค่ะ พิมพ์ก็อยากสอนนะ คืออย่างน้อยพิมพ์ไม่ได้มาเนาะไม่ได้มากกอกเงี้ย พิมพ์ก็จะได้มีตัวตายตัวแทนไง คือพิมพ์ไม่เคยห่วงอะไรในชีวิตนะคะมันเอาไปด้วยไม่ได้วิชามันถ้าเรามีจริงอ่ะ มันก็คงตายไปกับเราแต่เราก็อยากถ่ายทอดแต่ทำยังไงอ่ะมันไม่มีใครที่จะมารับช่วงหมายถึงว่ารับพรสวรรค์นี้ต่อ ของอย่างนี้มันมีพรสวรรค์นะแล้วก็มีตัวตนหมายถึงว่า มันต้องเกิดมาเพื่อสิ่งนี้อ่ะ เขาต้องมีพรสวรรค์ด้วยนะคะมันถึงจะได้ อย่างพิมพ์ก็มีพรสวรรค์ตอนมาอายุเยอะแล้วทำไมพิมพ์ไม่เป็นตั้งแต่แรกอะตั้งแต่เกิดมาล่ะ ใช่ไหมคะเกิดมาคือ เรามีโอกาสเรียนเราจะได้เรียนนาฏศิลป์เราจะได้ร้องรำทำเพลงไปด้วยค่ะ คือเราจะได้รำงานนู่นงานนี่งานกระสงเกษียณก็มีนะคะคนเขาหาจ้างรำสมัยก่อนอ่ะพิมพ์ก็ไปจ้างนะคะ 3,000 4,000 รำบายศรีรำอะไรอ่ะ เชิญขวัญรำรับขวัญอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยถ้ารู้อย่างนี้พิมพ์เป็นอย่างนี้พิมพ์รู้ว่าตัวเองมีพรสวรรค์ทางนี้นะพิมพ์รำออกตังค์เลยค่ะคงได้อะค่ะเพราะว่าพิมพ์ก็รู้จัก ผู้หลักผู้ใหญ่เยอะ ค่ะ แล้วรำแต่ละเดือนก็จะมีผู้ใหญ่ เวียนว่ายเข้าออกรับตำแหน่งแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ละเดือนก็ได้ต้อนรับแขกผู้ใหญ่แขกบ้านแขกเมืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จ้างแต่นางรำ ถ้าพิมพ์ เกิดแบบ บุญ บันดาลเกิดทันตรงนั้นที่พิมพ์พรสวรรค์เกิดตอนนั้นนะพิมพ์ก็จะรำเอาเลยแต่พิมพ์ไม่เป็นเลยคิดท่าไม่ออกบอกไม่ไป เอาอะไรเก้งก้างไปหมดแล้วก็ ไม่มีความรู้สึกอยากจะรำอาย อาย สิ่งสำคัญคืออายมาก อายแล้วก็ คือไม่เคยรำเลยค่ะ แบบนั้นไม่เอาเลยเพิ่งมารำเป็นเนี่ยค่ะ ไม่รู้จะบอกยังไง พิมพ์ไม่โกหกหรอกค่ะเพราะว่าพิมพ์ก็ทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พิมพ์มีวันนี้ได้ก็เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หมดหนี้หมดสินก็เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่พิมพ์เชื่อและศรัทธา มันเป็นพลังศรัทธาเป็นพลังบวก ความจริงจังจริงใจของพิมพ์ พิมพ์ทุ่มเทไงการทุ่มเทของพิมพ์สุดๆพิมพ์ก็ไม่รู้จะว่ายังไง การรำของพิมพ์มันรำแบบ พิมพ์รำรับงานให้ใครแต่ละคนเนี่ยพิมพ์จริงจังมากเลยนะคะ พิมพ์จะเหมือนเพ่งกสิณนะคะขอพร อย่างสมมติว่าชื่อคุณสุพรรณีอย่างนี้พิมพ์ก็จะเพ่งชื่อเขาตอนไล่รำไป พิมพ์ไม่ได้คิดอย่างอื่นพิมพ์คิดว่าขอพรเจ้าปู่เจ้าย่าเจ้าขาคนชื่อสุพรรณีนะสุพรรณีนี้นะเขาเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ ตอนนี้พละกำลังพี่เขาน้อย อยากจะขอเว้าวอนพรของพ่อปู่เจ้าย่า จงไปช่วยหนุนนำรักษา ไปช่วยขอให้พี่เขามีพละกำลังต่ออายุไขให้เขายืดยงคงกระพัน และขออย่าให้เขาเจ็บเขาปวด สิ่งที่พี่เขาเป็นก็ขอให้หายหรือถ้าไม่หายเป็นวาระกรรมก็ขอให้บรรเทาเบาบางลงไป ขอพลังบุญหรือขอสิ่งที่ศรัทธามั่นเป็นสายบุญคือให้ข้าพเจ้ามาลำในวันนี้เป็นตัวแทนในวันนี้ เป็นการคารวะสมมาเป็นการน้อมคารวะกราบไหว้เจ้าปู่เจ้าย่านี้ จงส่งผลให้พี่สุพรรณีที่เขาจ้างลูกมานี้เป็นสะพานบุญเชื่อมต่อเจ้าปู่เจ้าย่านี้ จงส่งผลไปให้พี่เขาจงมีแต่ความสุขความเจริญหายเจ็บหายไข้ และสิ่งที่เขา ทำในวันนี้จงสำเร็จ และจงเห็นผลเร็วพลันปัจจุบันทันด่วน นะมันก็เป็นการรำแบบนี้ค่ะเป็นการรำเหมือนการเพ่งอะค่ะ การเพ่ง คนเรามาให้รำมันก็ไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็เจ็บไข้ได้ป่วย บางคนก็เรื่องการเงิน บางคนก็เลื่อนขั้นบางคนก็เรื่องเงินที่ คนหยิบยืมไปไม่ได้คืน บางคนก็เรื่องลูก บางคนก็เรื่องแชร์ บางคนก็เรื่องบ้านบางคนก็เรื่องรถ นานาจิตตังค่ะมันหลายคือเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันวาระกรรมมันเยอะเนาะ คนเราก็ไม่รู้ว่าอะไรคืออะไรมันเยอะแยะไปหมด เราก็รับงานมา พิมพ์ก็ทำแบบนี้ค่ะ คือจะให้ไปรำแบบ ทุกคนจะกำหนดแต่ให้พิมพ์รำผู้ไทยรำผู้ไทย มันไม่ใช่อะค่ะมันไม่ใช่ตัวตนของพิมพ์ มันไม่ใช่สิ่งที่เจ้าปู่เจ้าย่าอยากให้ทำ พิมพ์ทำด้วยพลังจิตพลังกายพลังใจ เหมือนจิตพิมพ์ไปเชื่อมต่อกับท่านนะคะ จะเห็นผลน้อยเห็นผลช้าพอทำแล้วนั่นมันเป็นเรื่องของบุญกุศล เป็นเรื่องของ บุญกรรม ตามแต่งของแต่ละคน ช้าเร็วก็อยู่ที่ ตัวตนคนที่บนบาน ไม่ใช่ว่าบนบานแล้วคุณก็ไปนั่งไปนอนอยู่ บนบานแล้วมันก็มีตัวเชื่อมพลังจิตพลังใจสร้างกุศลคุณงามความดีอธิษฐานจิตไปเรื่อยๆสวดมนต์ไหว้พระ ก่อนนอนตื่นเช้ามาก็ สวดมนต์ไหว้พระ ขอพรให้เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์น้อยใหญ่เทวดาที่อยู่รอบข้างตัวเรา คือทำไปบ่อยๆอะค่ะ อานิสงส์มันของใครแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ก็เหมือนคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นี่แหละค่ะ ขายผักอยู่ดีๆเป็นเศรษฐี6 ล้านก็มี แค่ชั่วข้ามคืนข้ามวัน มัดพัก ไอ้นั่น เขาเรียกอะไรอะ พักชีวิตไว้อะ เหมือนพักชีวิตหน่อยนึงแล้วชีวิตมันดีดขึ้นนะ ค่ะ พิมก็พูดไม่เป็นหรอกค่ะ แต่ก็อยากจะ เล่าให้ฟังอธิบายบางคนน่ะก็เข้ามาดูช่องพิมพ์ก็จะได้รู้ว่า พิมพ์ไม่ได้หวงวิชา บางทีรำท่ายากท่าง่าย ถ้าท่ายากอ่ะ ขนาดท่าง่ายๆยังรำประกับพิมพ์ไปไม่ได้แข็งยังกระสักกระเบือนี่หลายหลายคนอยู่นะที่พิมพ์พูดว่าสักกระเบือนี่ไม่ใช่ว่าพูดไม่พอนะคือตลกกันพิมพ์ก็หยอกกันหมดนั่นแหละ พิมพ์ก็บอกไปหักมือสิไปอะไรนี่รำเหมือนสักกระเบือเลยนะเนี่ยตำให้มันยวบๆเหมือนส้มตำเนี่ยเห็นไหมตำไปแล้วมันก็จะอ่อนไปเห็นไหมมะละกอน่ะอะไรก็แซวกันน่ะขนาดท่าง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะอย่างย่าหนิงเนี่ยเขาก็มือเขาก็ไปเป็นอ่ะเนาะมือเขาก็อย่างนี้อย่างนี้ขนาดรำท่า สอดสร้อยมาลาอย่างเงี้ยรำอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยค่ะอย่าง เงี้ยเขาก็จะไปกันอย่างเงี้ยไปกันอย่างเงี้ยมือ คือยังไงอ่ะเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไง พิมพ์นะอยากให้อยากถ่ายทอด อยากให้ทำ คือบางคนน่ะ เขาจ้างมาพิมพ์ก็เสนอไปอย่างเงี้ยเขาก็ เอาแล้วแต่คุณพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เราโทรไปอุ้ยรำไม่เป็นต้องคุณพิมพ์มาพารำสรุปแล้วพิมพ์ก็ต้องไปรำเหมือนเดิม บางคนก็ไม่ได้ต้องรำคุณพิมพ์รำคนเดียว ไม่เอา คุณพิมพ์รำ3เพลงนะคุณพิมพ์รำ5เพลงนะ9เพลงนะนั่นแหละค่ะมันตามใบสั่งอ่ะไม่ใช่ตามใจพิมพ์ โอ้ถ้าตามใจพิมพ์อะสบายอ่ะ พิมพ์ไม่ไปเลื้อยไปฟ้อนไปวนอยู่นั่นจนเอวเคล็ดเอวยอกหรอกอ่ะ ทำให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะฟ้อนให้มันเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่อ่ะค่ะ เราทำดีมันก็ได้แก่เรา พิมพ์ทำดีก็เข้ากับตัวพิมพ์เลย มันจะเข้าหาเลยพลังความดีพลังอะไรก็ช่าง มันเหมือนกระจกนี่แหละค่ะ สะท้อนอะพอส่องปุ๊บเนี่ยเหมือนพิมพ์ส่องมันก็จะสะท้อนมาหาพิมพ์เลยว่าพิมพ์รูปลักษณ์อย่างนี้นะหน้าตาอย่างนี้นะ ก็เหมือนพิมพ์ทำให้กับ FC อะถ้าพิมพ์ทำดีมันก็จะสะท้อนมาหาพิมพ์เพราะพิมพ์เป็นคนไปร่ายรำไปแสดงอะพิมพ์รำสวยรำดี มันก็จะสะท้อนอะพิมพ์เชื่อตรงนี้เพราะว่ายังไงอะชีวิตพิมพ์ดีขึ้นนะคะ ชีวิตพิมพ์ดีขึ้นหนี้สินพิมพ์ได้อะได้มาเกือบหมดแล้วอะ ถึงไม่ได้กับคนที่เป็นลูกหนี้พิมพ์อะแต่พิมพ์ก็ได้อย่างอื่นมาทดแทนไง ได้จากไอ้นั่นไอ้นี่มาอย่างเงี้ยมันก็ทดแทนในสิ่งที่พิมพ์แบบ พิมพ์ไม่คิดหวังว่าจะเอามาถมตรงนี้ให้มันจบอะค่ะ แล้วตอนนี้ถามว่าดีไหมพิมพ์ดีขึ้นจนแบบพิมพ์สดใสน้ำหนักพิมพ์ก็ขึ้นมีออร่ามีน้ำมีนวล ค่ะ หน้าตาดีหมายถึงว่า เราอายุปูนนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอายุปูนนี้คำว่าปูนนี้คือแก่มากแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เรายังสดใสยัง happy อยู่ปกติคนถ้ามันมี ปัญหานะมันจะไม่อยากแต่งเนื้อแต่งตัวหรอกค่ะมันจะไม่อยากเขียนคิ้วทาปากมันไม่อยากจะ กินอะไรอะค่ะอย่างพิมพ์นะกินข้าวก็อร่อยทำ แรกๆอะไปดูเลยในช่องอะเขียวยังกับอีเขียวน่ะ มันไม่ดูไม่ได้เลยผอมกล่องเลยอะค่ะเหี่ยวคอคางนี่เหี่ยวหมดเลย แต่ตอนนี้อะมีน้ำมีนวลขึ้นคือเรามีความสุขนะคะมันมีความสุขอะคนมันมีความสุขน่ะ มันก็จะออกที่หน้าตามันจะออกที่ หน้าตาผิวพรรณนะคะ นั่นแหละ มันดีขึ้นนะคะพิมมาอยู่ตรงนี้ดีขึ้นตั้งแต่ได้รู้จักบ้านกกอกได้รู้จักบ้านลุงพลได้รู้จักลุงพล ได้รู้จัก ครอบครัวกกอกคือ เพื่อนๆกัลยาณมิตรเนี่ยพิมมีความสุขไง เพราะว่าพิมเป็นคนทำอะไรแล้วพิมเป็นคนมุ่งมั่นตัดสินใจเร็วคิดเร็วแล้วทำอะไรพิมก็อยู่ในทางที่ถูกต้องอะค่ะ คนเราเกิดมามันก็ผิดพลาดมาทุกคนนั่นแหละค่ะผิดพลาดบ่อยพิมก็ผิดพลาดบ่อย แต่ก็พยายามจะทำให้มันถูกต้อง บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้แบบดี happy อะไรอย่างเงี้ยเราไปคนหมู่มากร้อยพ่อพันแม่ ก็ถูกตามั่งไม่ถูกตามั่งถูกใจมั่งไม่ถูกใจมั่งแต่เราก็มองผ่านไป จะให้แบบมาแบบได้แบบ step แบบเราทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ เราต้องทำใจและยอมรับในสิ่งที่มันเป็นให้ได้ มันก็จะสบายใจ คนเราก็แค่นั้นในชีวิตเนาะอย่าไปคิดอะไรมากมาย นี่พิมพ์ก็ขับรถมา ก็จะเลี้ยวเข้าเส้นเตางอยขวามือมันจะมาถึงตรง แยก สามแยกอะค่ะสามแยกร้าน มันจะมี ร้าน ถูกใจเขาเขียนไว้ตัวใหญ่มากเลยถูกใจเขาจะเขียนว่าถูกใจ นะคะ จะเป็นร้านขายพวก ปูนพวก ปุ๋ยโกดังปุ๋ยอะค่ะร้านถูกใจ นะคะถ้าใครมาทางผ่านทางเส้นสกลนครหรือว่าเต่างอยอ่ะมาร้านเนี่ยนะนี่ค่ะสามแยกสกลนครไอ้สามแยกขึ้นไปนครพนมไอ้ธาตุพนมมันจะมีเลี้ยวขวามันจะเขียนว่าร้านถูกใจโกดัง โกดังกรกฎเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาเต่างอยเลี้ยวขวาเลยเลี้ยวขวาตรงไปมันก็จะถึงพญาเต่างอยพญาเต่างอยก็ไปเรื่อยๆค่ะไม่ต้องอะไรไปตามเส้นใหญ่ทางหลวงนี่แหละ ตรงไปปรูดไปถึงนู่นละค่ะ พอจะถึงกกอกสังเกตได้มันจะมีกรวยสามแยกกรวยตรงไปแล้วก็กรวยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลยค่ะเลี้ยวซ้ายก็ขับไปเรื่อยๆก็จะถึงบ้านลุงพลติดถนนก็ดูตลาดก็จะเห็นตลาดเต็มเลยค่ะหาง่ายอยู่นะพิมพ์ว่านะถึงใครไม่เคยมาก็หาง่ายค่ะ ค่ะไม่ต้องไปแวะตรงอื่นเนี่ยค่ะสามแยกมันจะเขียนไว้ว่า นายอรถสวย ค่ะร้านมันจะติดกัน3ร้านแล้วก็ร้านถูกใจอาหารสัตว์ นะคะร้านกรกฎ มันมี3ร้านติดกันค่ะแล้วก็เลี้ยวขวาเลยค่ะเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ไปเรื่อยๆตามถนนหลวงนั่นแหละค่ะไม่ต้องเลี้ยวอะไรเลยไปเรื่อยๆไปถึงพญาเต่างอยก็ตรงไปแล้วก็ตรงไปตามเส้นนะคะเส้นหลวงเส้นทางหลวงนี่แหละค่ะ พอไปถึงมันก็จะมีกรวยสีส้มอะไรเงี้ยเรียงเป็นช่อเป็นช่อกันไว้อยู่ เลี้ยวซ้ายเลยค่ะเลี้ยวซ้าย ถึงเลยบางคนถามไปไงไปไงก็จะมีคนโทรมาหาพิมพ์เยอะนะแถวอุดรอย่างเงี้ยเอ้ยคุณพิมพ์เนี่ยวันนี้ก็มีว่าคนจะเดินทางมาไปไงมาไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพิมพ์ก็บอกทางให้แล้วค่ะบอกทางให้แล้วเนี่ยก็ตรงไปเลยทีนี้พิมพ์เลี้ยวขวาละ พิมพ์เลี้ยวขวาแล้วก็ตรงไปเลย ตรงไปเรื่อยๆมีอย่างเดียวทีนี้ก็คือเห็นกรวยสังเกตได้กรวยนี่มันเขาจะไม่ยกออกเลยค่ะมันจะยาวไปเลยกรวยนี่ยาวไปเลย ค่ะกรวยสีส้มแล้วค่ะเลี้ยวซ้ายเลยพอเห็นกรวย ค่ะต้อง ขับผ่านเต่างอยก่อนนะคะพญาเต่างอยไปเรื่อยๆค่ะพญาเต่างอย จากพญาเต่างอยไป30โลค่ะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปบ้านลุงก็ประมาณ3โล2โลครึ่งนี่แหละค่ะประมาณนั้นก็ถึงบ้านลุงเลยค่ะติดถนนบ้านลุงก็สังเกตเห็นตลาดนั่นแหละค่ะแล้วก็ ต่อไปก็จะเห็นพญานาค ค่ะอยู่ขวามือของเราเวลาเราเดินทางเส้นนั้นมันก็จะทะลุไป แก่งกระเบา ทะลุไปมุกดาหารตามที่พิมพ์เคยมานะแต่พิมพ์ก็หลงนะตอนนั้นน่ะ สมองไม่ค่อยดีค่ะ <laughs> สมอง ไปละ คลิปนี้พิมพ์มาไว้แค่นี้ก่อนนะคะคำไหนคำพูดคำจาอะไรที่พิมพ์ ล่วงล้ำหรือว่าพูดไปไม่ถูกหูหรือว่าฟังแล้วมันไม่สนอพอใจอะไรอย่างเงี้ยพิมพ์ก็กราบขอโทษด้วยนะคะคือพิมพ์ก็ ไม่สามารถที่จะให้ถูกใจใครได้ทุกคน แล้วพิมพ์ก็อธิบายไปแล้วเนาะเรื่องลำเนาะ นี่เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวพิมพ์ค่อยคุยกันอีกทีหนึ่งนะคะ โชคดีกันทุกท่านนะคะติดตามพิมพ์ด้วยนะคะติดตามตลอดไปนะคะกดให้พิมพ์ด้วยค่ะ โชคดีทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ